วัสดีค่ะ แป้งนะคะ วันนี้แป้งก็จะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักของpraya by L.B ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีสารต้องห้าม ไม่มีสารไซบูทามินที่ทำให้ปากแห้งคอแห้งหรือว่าใจสั่นหรือว่านอนไม่หลับนะคะ เดี๋ยวจะมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ข้างในนะคะก็จะมีทั้งหมด 3 แผง มี 2 ตัวยาใน 1 กล่องนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ สีเขียวมิ้นท์จะเป็นตัวที่ช่วยดีท็อกซ์ทานยังไงก็คือทานวันเว้นวันก่อนนอนวันละ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดน้ำหนักหรือว่า diet นะคะ จะมี 2 แผง จะเป็นสีขาว 2 แผงนี้นะคะ ทานก็คือทานวันละ 1-2 เม็ดก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาทีเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็คือทั้งหมดจะมีทั้งหมด 3 แผงนะคะ 30 เม็ด ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทัก inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือของแท้นะคะ ต้องมีสแกน QR code แบบนี้ด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย